คุณกำลังฟังคิดในใจ podcast สวัสดีครับ อยู่กับคิดในใจ podcast กันอีกแล้วนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกนะครับใน EP นี้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผ่านมาครึ่งปีแล้วครับสภาพร่างกายจิตใจดีขึ้นไหม หรือแย่ลง หรือกำลังรับมือกับอะไรอยู่ ก็ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ในครึ่งปีหลังเนี่ย ขอให้ดีกว่าเดิมนะฮะมาพูดกันถึงเรื่องหัวข้อในวันนี้กันอยู่กว่าครับ ที่ผมนั้นจะเอามานำเสนอนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่บอกเลยว่า หลายๆคนคงจะเคยเจอ เมื่อหมดใจครับควรอยู่ต่อไปหรือบอกตรงๆบางคนฟังปุ๊บมีคำตอบในใจพุ่งออกมาเลยนะฮะ EP นี้นะฮะเราจะมาจำแนกกันดีกว่าว่าเหตุผลในเรื่องต่างๆที่หมดใจนั้นนะมันมีอะไรบ้างนะฮะลองดูฮะเวลาคนหมดใจ หมดใจเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะมีคนใหม่ หรือว่าเอ๊ะหมดรักหรือไม่ใช่ หรือครอบครัวไม่ชอบ หรือเหนื่อยเกินไป หรือนิสัยต่างๆที่เข้ากันไม่ได้นะฮะ มันมีเหตุผลมากมายหลายร้อยมากๆนะฮะสำหรับเหตุผลที่คนจะหมดใจนะครับ แต่ว่าลองนึกภาพตามนะฮะ คนหนึ่งครับอยากจะอยู่ต่อ อีกคนหนึ่งอยากจะบอกตรงๆ เหตุผลของคนที่อยากอยู่ต่ออาจจะเป็นเพราะหนึ่งฮะใจไม่แข็งพอที่จะพูดออกไป แบบว่าเฮ้ยโหฉันต้องเป็นคนบอกเลิกเหรอเนี่ยมันยากจังเลยไม่กล้าเลย ก็เลย อยู่ต่อไปก่อนแล้วกัน แบบไม่รักแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งยังมีความผูกพันอยู่ ยังมีความผูกพันเล็กๆน้อยๆที่แบบเป็นเยื่อใยไม่สามารถเลิกกันได้ก็เลยแบบไม่อยากบอกถ้าบอกออกไปแล้วจะเศร้าเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยอยู่ต่อไปก่อนนะฮะต่อไปก็คือเป็นแบบกลัวโดนเขาหาว่าเราเนี่ยเป็นผู้ร้าย เราเนี่ยเป็นคนผิดที่บอกเลิกก่อนเนี่ยเราผิดแน่ๆนะก็เลยเป็นหนึ่งเหตุผลที่แบบอยู่ต่อไปแล้วกันยังไม่บอกเลิกดีกว่านะถึงแม้ตัวจะหมดใจก็ตามนะครับ4ครับประเภทนี้ผมว่ามีอยู่จริงเช่นหวงครับหมดใจต่อกันแล้วแต่ว่ายังหวงไม่อยากให้เขาไปเจอคนใหม่ไม่อยากให้เขาไปเจอที่ที่ใหม่นะครับก็เลยเก็บเขาไว้ก่อน ไม่อยากให้เขาไปไหนก็เลยไม่บอกออกไปนะครับเป็นอีกวิธีรั้งแบบแปลกๆเหมือนกันนะต่อมาก็คืออยากมีเราหรืออยากมีเขาไว้ข้างกายสแตนบายรอเสมอเช่นเวลาเราอกหักเสียใจท้อหันไปถ้าเรามีแฟนเรามีแฟนอยู่ แต่ถ้าเราจะเลิกกับแฟนเนี่ยหันไปมันไม่มีใครไงก็อาจเป็นเหตุผลที่เป็นไปได้ว่าเฮ้ยเก็บไว้ก่อนละกันเวลาวันไหนไม่ไหวจริงๆก็มีที่นั่งตรงนี้ไว้คุยกับเราอะไรประมาณนี้นั่นแหละครับเหตุผลของคนที่ อยากให้อยู่ต่อควรอยู่นั่นแหละครับเหตุผลของคนที่อยู่ต่อแล้วก็ไม่บอกออกไปว่าเราหมดใจนะครับซึ่งเป็นแบบ 4-5 ข้อเล็กๆนะฮะจริงๆมันมีเหตุผลมากมายกว่านี้แหละแต่อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วเหตุผลของคนที่อยากบอกตรงๆล่ะคืออะไรมีไหมง่ายๆหลักๆนะฮะเหตุผลของคนที่อยากบอกตรงๆก็คือ 1 ไม่ไหวแล้วเจ็บปวดเหลือเกิน อยากจะยุติความสัมพันธ์นี้นะฮะอยู่ไปก็เสียเวลาเปล่า move on ดีกว่าก็เลยบอกได้หรือนะฮะไม่อยากอยู่ด้วยกันเพราะว่าสงสารนะเลิกดีกว่าปล่อยดีกว่าให้ ต่างคนไปต่างเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นไปได้ครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทำให้บอกตรงๆหรือไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้ทั้งเขาและเรา นะฮะมารู้ที่หลังเจ็บกว่าอะไรประมาณนี้ฮะ ก็เป็นเหตุผลที่ให้บอกเลยนะครับหรือเจอคนใหม่แล้วอยากบอกและอยากไปและหมดใจและเจอคนใหม่แล้วก็เป็นไปได้ครับเห็นไหมฮะว่ามันมีเหตุผลมากมายหลายอย่างนะฮะในการที่ในมุมของคนที่อยู่และคนที่อยากจะไป ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับเราไม่สามารถไปกล่าวหาคนที่ยังอยู่ต่อได้ว่าเขาผิดไม่สามารถไปโทษได้ว่าคนที่ต้องการไปต่อว่าผิด นะฮะ สุดท้ายแล้วประเด็นหลักคือเรื่องของการที่มีใครสักคนหมดใจ หรือต่างคนต่างหมดใจทั้งคู่นะฮะมันเป็นเหตุผลหลักเลยในการที่จะเลือกตอบแบบไหนเหมือนเราอยากมีเขาไว้ข้างกายโดยเป็นอะไรก็ได้ไม่ให้เราโสดอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบเฮ้ยเอาเขามาติดบ่วงบาศอ่ะครับแล้วทีนี้ครับถ้าเราต้องเลือกแบบไหน นึกออกไหมเลือกแบบไหนดีล่ะถ้าเลือกไม่ถูกปล่อยให้มันเงียบไปเลยได้ไหมเงียบไปเฉยๆหลายคนเคยสงสัยว่าเฮ้ยการเงียบเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการบอกเลิกกันหรือเปล่านะฮะที่เคยสอบถามเข้ามาผมก็ตอบเลยว่ามันไม่ใช่นะฮะ การเงียบไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดสำหรับความรักนะฮะอาจจะเป็นวิธีที่คุณสะดวกที่สุดแต่ว่ามันไม่สะดวกเขาเขาไม่รับรู้ เขายังงงอยู่อาจจะใช้เวลามากกว่าเดือนหรือปีที่งงนะฮะเคยมีคนคนนึงแบบมีแฟนอยู่แล้วแฟนหายไป3 เดือนไม่ตอบไม่ไลน์ไม่โทรมันก็ทำให้งงไปใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นกลับมาบอกได้ไหมมันงงอะครับเพราะงั้นอย่าปล่อยให้ใครติดอยู่ในวังวนที่เราสร้างขึ้นเลยฮะก็คือมันเป็นวิธีแก้ปัญหาของคนขี้ขลาดมากกว่าที่ไม่อยากจะบอกตรงๆก็เลยเฟดตัวเองแล้วก็เงียบหายกันไปโดยคิดทึกทักเอาเองว่าเฮ้ยเขาก็เงียบแปลว่าเขาก็คงเฟดจากเราไปเหมือนกันซึ่งเอาจริงๆแล้วครับไม่มีใครอยากเฟดหรือหายไปจากกันเฉยๆหรอกครับถ้าจะให้ดีครับก็บอกไปเลยนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับความรู้สึกต่อกันเนี่ยมันเป็นยังไงหมดใจหรือเปล่าหมดใจเพราะอะไรหรือปัญหาอยู่ตรงไหนมันแก้ได้ไหมนะฮะ ถ้าเกิดคนสองคนคุยกันแล้วแบบเฮ้ยมันเกิดปัญหานะเราจะแก้ปัญหานะแก้ได้ไหมลองแก้ดูก่อนไหมหรือมันหมดจริงๆหรือถ้าคุณมีคนอื่นแล้วนะฮะก็บอกไปเลยครับดีกว่าที่แบบให้เขาเจ็บกับการที่ไม่รู้อะไรเลยนึกออกไหมฮะแล้วจะให้ทำยังไงก็คุณผิดไงก็คุณมีคนอื่นก็ต้องบอกเขาไปตามตรงนะฮะแต่ถ้าคุณหมดรักหรือรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ต้องบอกเขาไปตามตรงว่าเฮ้ยจากวันนี้ไปอีกหลายปีข้างหน้าถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้วยกันด้วยความไม่ใช่มันก็จะไม่ดีเสียเวลากันด้วยนะฮะก็บอกไปตรงๆสุดท้ายแล้วการเลือกบอกตรงๆเจ็บก็จริงแต่มันจบนะครับจบแบบเข้าใจไม่เข้าใจก็แล้วแต่ถือว่าชัดเจนทั้งคู่ทีนี้ผมขอพูดในมุมของคนรับสารบ้างถ้ามีแฟนเรามาบอกเราว่าเขาหมดใจแต่เรายังไม่หมดเรารับมือยังไงดีวิธีรับมือก็ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะฮะก็คือยอมรับความจริงครับเราเปลี่ยนใจเขาไม่ได้อะเราบังคับให้เขารักไม่ได้ก็ต้องยอมรับความจริงให้เร็วที่สุดครับแล้วก็ move on ต่อไปนะครับ หรืออย่างที่บอกครับคุยปัญหาก่อนมันพลาดตรงไหนต้องแก้ยังไงแก้ไขได้ไหมแต่1ถ้าเขามีคนอื่นตัดทิ้งไปเลยฮะก็ต้องยอมจบ2ถ้าเขาบอกมาแล้วว่าไม่รักแล้วอ่ะก็ต้องตัดออกไปครับเพราะว่าความรู้สึกให้มันย้อนกลับมายากมากๆครับนะฮะ3ครับถ้าเกิดว่ามันแค่เรื่องงอนกันหรือนิสัยบางอย่างเนี่ยลองยื่นข้อเสนอว่าขอปรับดูก่อนก็ได้ครับ แต่อยู่ที่ว่าคู่ของคุณพร้อมไหมหรือเขาหมดโควต้าในการปรับเปลี่ยนอะไรแล้วก็เลยแบบสิ้นสุดแล้วจริงๆนะครับสุดท้ายแล้วการที่แบบมันต้องเลือกเนี่ยมันต้องเลือกทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว ทั้งฝ่ายที่อยากจะไปหรือฝ่ายที่อยากจะอยู่ในเมื่อความรักมันเกิดขึ้นด้วยคนสองคนนะครับก็ให้มันจบด้วยกันทั้งสองคนดีกว่านะอย่าจบเอาเองอย่าคิดเอาเองนะฮะบอกเขาไปตรงๆครับว่ารู้สึกยังไงในวันนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ควรมีใครต้องมาจมกับความรู้สึกผิดนะทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ได้ก่อด้วยซ้ำนะฮะหรือไม่ควรต้องมีใครมานั่งเสียใจโดยที่เราจากไปแบบเงียบๆนะฮะเพราะงั้นเนี่ยการที่รู้สึกว่ารักใครก็บอกเหมือนตอนที่เราจีบใหม่ๆนะ พอรู้สึกว่าไม่รักเนี่ยก็ต้องบอกนะฮะจะได้ หาช่องทางเดินทางชีวิตต่อไปนะฮะอาจจะเจอคนที่ใช่ในวันข้างหน้าของกันและกันก็ได้ครับดีกว่าต้องมานั่งจมเสียเวลาไปเป็นเดือนเป็นปีนะโดยที่ไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามานะครับประชากรที่จะเปิดใจก็ลดน้อยลงไปอีกอย่าให้เขาเป็นผู้ประสบภัยทางความรักที่แบบ เจ็บปวดและฝังใจไม่กล้าเริ่มต้นใหม่เลยนะ วันนี้ฮะหวังว่าคงจะได้คำตอบสำหรับคำถามในใจของใครหลายๆคนนะครับก็ฝากติดตาม podcast ของคิดในใจเอาไว้ด้วยนะฮะเพจของเรายังอัปเดตทุกวันเช่นเดิมนะครับแล้วก็ podcast ก็ทยอยทำอยู่เรื่อยๆนะครับอยากให้พูดหัวข้ออะไรประเด็นความรักแบบไหนความสัมพันธ์ในเชิงไหนก็ส่ง inbox มาได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ